เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เขมรหน้าแหก เมื่อฝรั่งออกมาเผยหลักฐาน แทบช็อก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น มารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook เสียมกุ๊ก ได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วิวัฒนาการของบ้านโนนวัด เชื่อมโยงกับพิมาย ต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 ปี จนถึงปัจจุบัน มนุษย์โบราณที่นี่เป็นบรรพบุรุษของคนในปัจจุบัน พื้นที่พิมายโนนสูง แอ่งโคราช ที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดบรรพบุรุษของกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระ วงเล็บ ผู้สร้างพิมายพนมรุ้ง พระบรมวิษณุโลก หรือนครวัด ศาสตราจารย์ชาวไฮแอม ศาสตราจารย์ด้านโบราณคดี สรุปว่า ที่นี่คือ The Origins of Angkor เราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้มาจากไหน บ้านโนนวัดเป็นบรรพบุรุษของคนในแถบนี้ น่าจะเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมในแถบนี้ด้วยซ้ำไป อารยธรรมนครวัดก็น่าจะได้มาจากคนกลุ่มนี้ วงเล็บ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด คือแหล่งโบราณคดีที่มีหลุมขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดใน asia ตะวันออกเฉียงใต้ และมีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่นี่กว่า 200 ชั่วอายุคน ไม่เคยขาดตอนด้วย ที่น่าทึ่งก็คือพบหลักฐานว่า มนุษย์ยุคหินเก่าและหินใหม่อยู่ร่วมกันด้วยครับ ชมสารคดีได้นะครับ รากสุวรรณภูมิ วิวัฒนาการมนุษย์แห่งลุ่มแม่น้ำมูล The Human Evolution of Moon River Basin ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แสดงว่าแม่น้ำป่าสักมีความสำคัญกับอารยธรรม มนุษย์ยุคโบราณมากกว่าเจ้าพระยา ให้เดาเจ้าพระยาเพิ่งเกิดใหม่ทำให้คนน่ะยังไม่ตั้งรกราก คนถัดมาคอมเมนต์ว่า ตามหลักฐานทางธรณีวิทยา 2,000 กว่าปีที่แล้ว ภาคกลางตอนล่าง ตั้งแต่ลพบุรีมาจนถึงอ่าวไทย ภาคตะวันออกไปจนถึงแคนโบเดีย เป็นป่าชายเลนและทะเล ภาคตะวันตก สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เป็นทะเล เมืองท่าโบราณคือ เพชรบุรี คูบัว ราชบุรี มีสันดอนทรายเป็นชายหาด พบเปลือกหอย ทะเลอยู่ทั่วไป เมืองท่านครชัยศรี นครปฐม เมืองท่าอู่ทอง สุพรรณบุรี ล้วนแต่เป็นชายทะเลมาก่อน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมว่าไม่ถึงกับทะเล แต่น่าจะเป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่เป็นพื้นที่โคลนเลนที่ปักหลักไม่ได้ เหมือนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าใช่ครับ สุพรรณบุรี ลพบุรี สมัยโบราณ จึงติดทะเล และเป็นเมืองท่า ค้าขาย หรืออาจจะรวมถึงศรีเทพด้วย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สุดติ่ง เคยมีเรื่องเล่าว่า 2,000 กว่าปีก่อน ราชบุรียังเป็นทะเลอยู่เลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า มีภูเขาอยู่ที่หนึ่งแถวใต้ มีเรืออยู่บนภูเขา แต่ก่อนน่ะแถวนั้นคือทะเล ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เสียมเจ้าแห่งอาณาจักร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าถูกต้องแล้วครับ สยามคือจักรวรรดิ เขมรเป็นทาสมาโดยตลอดครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อะไรที่มันไม่ใช่ มันจะก๊อปปี้จะเคลมเท่าไหร่ ในเมื่อ DNA ในเซลล์มันเป็นแค่กลุ่มคนที่อพยพมาน่ะ เป็นได้แค่ทาส อย่าหวังว่าจะเป็น original เขมรช่างไม่เจียม แฮชแท็กประเทศ จุดๆๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อน่านฟ้ากัมพูชาอยู่ภายใต้กำมือของบริษัทไทย ได้สัมปทาน 49 ปี ทุกสนามบินทุกเส้นทางบิน 100% บริหารการจราจรบนฟ้าเจ้าแรกเจ้าเดียวแบบไร้คู่แข่ง เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมาฟังกันครับ หลังจากที่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบ หรือเสียมเรียบอังกอร์แห่งใหม่ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จนั้น โดยเป็นการลงทุนโดยบริษัทของจีน และได้เปิดให้บริการแบบ Soft Opening ไปแล้ว เมื่อกลางเดือนตุลาที่ผ่านมา แต่หลายคนยังไม่ทราบว่า ทั้งสนามบินเสียมเรียบและสนามบินทั้งหมดในกัมพูชา บริษัทจากประเทศไทยได้สิทธิ์ในการเข้าไปบริหารจัดการทั้งระบบการควบคุมการเดินอากาศแบบ 100% ซึ่งเอกชนที่เข้าไปดำเนินงานก็คือบริษัทสามารถ เอวิเอชั่น โซลูชั่น จำกัดมหาชน หรือ SAV และเป็นผู้ถือหุ้น 100% บริษัทแคมโบเดีย แอร์ทราฟฟิก เซอร์วิส จำกัด หรือ CATS ผู้ให้บริการเพียงรายเดียวที่ได้สิทธิในการบริหารจัดการการจราจรทางอากาศ ครอบคลุมเส้นทางบินทั้งหมดของน่านฟ้าประเทศกัมพูชา โดยได้รับสัมปทานจากรัฐบาลกัมพูชาระยะเวลารวม 50 ปี คือปี 2545 ถึงปี 2594 เนื่องจากกัมพูชานั้นไม่มีหน่วยงานหรือความสามารถในด้านนี้ และบริษัทเห็นการเติบโตของกัมพูชาในอนาคต จึงเข้าไปลงทุนเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวแบบไร้คู่แข่ง ซึ่งปัจจุบันกัมพูชามีสนามบินเพียง 6 แห่งได้แก่ 1. สนามบินนานาชาติพนมเปญ 2. สนามบินนานาชาติเสียมเรียบ 3. สนามบินนานาชาติสีหนุ 4. สนามบินพระตะบอง 5. สนามบินเกาะกง 6. สนามบินสตรึงเตรง สำหรับรายได้หลักของ CAS มาจากการบริการควบคุมการจราจรทางอากาศ โดยแบ่งตามประเภทเที่ยวบินได้ 3 ประเภทได้แก่ 1. รายได้ค่าบริการสำหรับเที่ยวบินที่บินขึ้นลงระหว่างประเทศ หรือ Landing and Take Off International เป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 37-44% 2. รายได้ค่าบริการสำหรับเที่ยวบินที่บินขึ้นบินลงภายในประเทศ เป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 4-5% และ 3. รายได้ค่าบริการสำหรับเที่ยวบินที่บินผ่านเขตน่านฟ้ากัมพูชา เป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 50% ของรายได้รวม สำหรับปี 2565 ที่ผ่านมา กัมพูชามีเที่ยวบินรวม 68,390 เที่ยวบิน ครองเส้นทางการบินระหว่างประเทศ 18 เส้นทาง และเส้นทางการบินในประเทศ 20 เส้นทาง แบ่งเป็นเส้นทางบินภายในประเทศ สัดส่วน 9% เส้นทางบินระหว่างประเทศ สัดส่วน 18.8% และเส้นทางบินผ่านหรือ Overflight สัดส่วน 72.2% โดยบริษัทมีรายได้จากการให้บริการประมาณ 1,200 ล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้น 165% เมื่อเทียบกับปี 2564 และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 1,700 ถึง 1,800 ล้านบาทในปี 2566 และเพิ่มขึ้นได้ถึง 2,000 ล้านบาทในปี 2567 ซึ่งจะกลับมาใกล้เคียงกับรายได้ปี 2562 ที่มีรายได้ถึง 2,057 ล้านบาท ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า แล้วสนามบินใหม่ที่ว่าเป็นทุนจีนน่ะรวมด้วยไหม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวมากพอคุ้มทุนไหมครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตามนี้ครับบริษัทรายได้จากการให้บริการ 1,200 ล้านบาท ขยายตัว 165% และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง 1,700 ถึง 1,800 ล้านบาท ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าไทยจะบินผ่านต้องขออนุญาตกัมพูชาไหมครับ หรือถ้าสายการบินต่างๆที่ไม่ใช่ไทยจะต้องบินผ่านต้องขออนุญาตจากไทยหรือกัมพูชาคะ ก็มีผู้คนมาตอบนะครับ คนแรกก็คอมเมนต์ว่า ตอนนี้บริษัทสามารถทำเงินจากทุกสายการบินพาณิชย์ที่ทำการบินผ่านน่านฟ้ารวมกว่า 60% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าสมมติมีเครื่องบินทางทหารจะบินผ่าน เขาต้องขออนุญาตรัฐบาลกัมพูชาหรือเอกชนไทยที่ได้สัมปทานครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทย คนไทย และบริษัทที่ได้เข้าไปทำ หวังว่าอีกไม่นานเมื่อเขมรได้มีการพัฒนาในหลายๆ ด้าน ทำให้เขายืนได้ด้วยกำลังความสามารถของตัวเอง มีความพัฒนาที่ดีขึ้น เขาจะได้เลิกน้อยเนื้อต่ำใจสักที ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ